สวัสดีค่ะทุกคน ไม่ได้ถือกล้องนานอ่ะ ไม่ได้คุยกับกล้องนานแล้วมันไม่ชินอ่ะแป๊บนึงนะเขิน ทุกคนอาจจะ ไม่คิดถึงเราแล้วก็ได้ หรือบางคนอาจจะยังคิดถึงเราอยู่ แต่นะว่าเราก็อยากจะบอกทุกคนว่า เราคิดถึงทุกคนนะคะ ทาดา เดี๋ยว ทาได้มา ตอนนี้นะคะ เราไม่ได้อยู่ที่ญี่ปุ่นแล้วนะทุกคนรู้ไหม แล้วเราก็ไม่ได้อยู่ที่ไทยแล้วด้วยนะ รู้หรือเปล่าหลายคนอาจจะไม่รู้แล้วก็หลายๆคนอาจจะยังรู้นะคะ แล้วก็ขนาดเพื่อนเราอ่ะยังคิดว่าเราอยู่ที่ไทยเลยอ่ะ แต่เราไม่ได้อยู่ที่ไทยนะคะ ทุกคน เราเคยอยู่ที่ญี่ปุ่น เราเคยอยู่ที่ไทย เรากลับมาจากญี่ปุ่นได้ประมาณเดือนมีนานะคะ ประมาณ 17 มีนา 2564 ค่ะ ได้กลับมาที่ประเทศไทย แล้วก็ใช้เวลาในการกักตัวประมาณ 1 เดือนนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตที่ไม่ค่อยจะเหมือนใช้ชีวิตเท่าไหร่ ที่ประเทศไทย เพราะเรากลับมาตอนช่วงโควิดนะคะ เดี๋ยว ไม่ได้เป็นโควิดนะ <laughs> ไม่ได้เป็นโควิดนะทุกคน และนั่นแหละนะคะ สิ่งที่เราอยากจะบอกในวันนี้ก็คือ เรา <laughs> อยู่ที่ไทยใช้เวลาในการกักตัวประมาณ 14 วันนะคะ กักตัวที่โรงแรม 14 วัน กักตัวที่บ้านอีก 7 วันนะคะ เพราะว่าเพื่อความปลอดภัยของครอบครัวเราเองนะคะ ก็ผ่านพ้นไปได้ดีค่ะ แต่ว่า พอกลับมาไทยช่วงนี้ทุกคนมันเป็นอะไรที่ไม่มีอะไรเลย ทุกอย่างปิด ล็อกดาวน์ ไปไหนก็ไม่ได้ เที่ยวไหนก็ไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้เลย ไม่ได้เลย ไม่ได้เลยทุกคน น้ำคือชีวิต เราก็ได้มีข้อเสนอหนึ่งคือมีคนชวนเรามาที่ต่างประเทศอีกรอบหนึ่งนะคะ ซึ่งไม่ใช่ญี่ปุ่นแน่นอนนะคะ ครั้งนี้คือข้ามทวีปโลก ข้ามเอเชีย ข้ามน้ำข้ามทะเลมาเลยนะคะทุกคน ทุกคนอาจจะเคยได้ยินหรือว่าอาจจะเคยรู้จักประเทศแอฟริกาไหม <laughs> ทุกคนเคยได้ยินประเทศแอฟริกาไหมคะ แบบว่าแอฟริกาที่ ใช่ค่ะ เราข้ามทวีปโลกมา แอฟริกานั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งเป็นอะไรที่เราเองก็ว้าวเซอร์ไพรส์อยู่เหมือนกันตอนนี้เรามาอยู่ที่แอฟริกา ใจเย็นนะไม่ใช่แอฟริกาใต้นะคะทุกคน ก็คือเรามาอยู่ที่กาน่านะคะ ถามว่ามันทำไมมาอยู่นี้ได้ไงก็งงเหมือนกัน เพราะว่าตอนที่บอกว่าจะมา ตอนที่ตกลงตัดสินใจว่าจะมา คือตอนนั้นน่ะไม่ได้คิดอะไร เพราะว่าตอนนั้นน่ะกำลังมีแผนหรือว่าแบบว่ากำลังคิดอยู่ว่าช่วงนั้นน่ะ คือกำลังจะพยายามทำหางานทำเก็บเงินใช่ไหมคะ เพื่อที่จะไปเรียนต่อที่ออสเตรเลีย ว้าว <laughs> ก็คือเราอยากไปที่ออสเตรเลียนะคะ ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แต่ว่า เราก็ไม่ได้อยากรบกวนแม่นะคะ ซึ่งแม่ก็ไม่มีให้รบกวนอยู่แล้วเงินอะไรประมาณนั้น เราก็เลยต้อง ดิ้นรนหาเงินเก็บหาเงินเพื่อที่จะไปเรียนต่อที่ออสเตรเลีย แต่ซึ่งมันไม่ได้ง่ายเลยนะทุกคน มันก็ไม่ได้ง่ายแหละ เพราะว่าเราไม่ได้อยากจะรบกวนแม่แล้วอะเข้าใจปะถ้าให้เรามารบกวนแบบ เรื่อยๆอีก ซึ่งเราเองก็ยังไม่รู้เลยว่า อ้าว ถ้าเราไปออสแล้วแม่งกูไม่เรียนต่ออย่างเงี้ยหรอวะ หรือกูจะทำงาน หรือกูจะแบบมีสามีไปเลยก็ได้อะไรเงี้ย ก็มีความเป็นไปได้สูงนะคะ อะไรเงี้ย มันก็ คือหลายๆอย่างมันก็ไม่แน่นอนเนาะทุกคนก็เลยแบบเราก็ ตอนเนี้ยเราก็เลยอยู่ในช่วงที่กำลังรู้สึกว่าสับสนอยู่ทุกคน ประมาณว่าสับสนนะเข้าใจว่าสับสนแบบว่าสับสน ฉันควรจะเลือกไปทางไหน ฉันควรจะทำยังไงต่อ ฉันควรจะเป็นยังไง จริงๆมันก็ไม่ได้ค่อนข้างจะแบบคิดหนักขนาดนั้นนะทุกคน แต่ว่า เดี๋ยวเราข้ามขั้น เอาเป็นว่าเราอยู่ในช่วงที่สับสนเนาะทุกคน แล้วถ้าถามว่าเรามาที่แอฟริกาได้ยังไงนะคะ ก็คือมีรุ่นพี่นะคะ ชวนมาทำงานนั่นแหละทุกคน เราก็มา เพราะว่าเราก็รู้สึกว่า มันก็เป็นโอกาสนะเว้ย อย่างน้อยมันก็ทำให้เราได้ออกมาเห็นโลกกว้างอะไรเงี้ย คิดแค่ว่ามาแป๊บเดียว เดี๋ยวก็กลับ 3 เดือนอะไรเงี้ย ก็ตั้งไว้ว่า 3 เดือนหลังวันเกิดนี้ก็จะกลับอะไรเงี้ย พออยู่ไปสักพักนึงประมาณ 2 เดือนกว่าๆ สอง <laughs> พออยู่ไปสักพักนึง 2 เดือนกว่าๆนะคะ ก็ ทำให้รู้ว่ากูอยู่ไม่ได้จริงๆ <laughs> ทุกคนอาจจะเคยได้ยินเรื่องแอฟริกาเป็นประเทศที่ค่อนข้างจะแห้งแล้ง แล้วก็มีแต่ ดินสีแดงๆนะคะ อาจจะเป็นเหมือนประเทศไทยเมื่อประมาณ 15 หรือ 20 ปีก่อนก็เป็นได้นะคะ หรือว่าประเทศไทยในปัจจุบันนี้กับแอฟริกา แอฟริกาอาจจะเจริญกว่าก็ได้นะตอนนี้ถ้า ตัด <laughs> ข้าม เราก็มาอยู่ที่แอฟริกาใช่ไหมทุกคน แล้วก็ตอนนี้นะคะ เราไม่ได้อยู่กับพี่เขาแล้วเนาะ เพราะว่าเราเองก็นิสัยไม่ดีเท่าไหร่ ซึ่งก็ดื้อนะคะ ดื้อค่อนข้างเป็นคนที่ดื้อ แล้วก็อยู่กับพี่เขาไม่ได้แหละ ถามว่าก็ ขนาดนั้นไหมก็เราก็ขอพี่เขาออกมาอยู่ข้างนอกนั่นแหละนะคะ แต่ว่าเหมือนพี่เขาก็ไม่ได้โอเคเท่าไหร่ แต่เราก็ <laughs> ออกมาแล้วอะ แต่ว่าก็จะกลับไทยในอีกไม่ช้าไม่นานนี้นะคะ เพราะว่า ตอนนี้ เรา เพิ่งไปตรวจมดลูกมา แล้วก็พบว่า มีเนื้องอกขนาด 7 เซนติเมตรนะคะ อยู่ที่ในมดลูกนะคะ ข้างซ้ายนะคะ อยู่ที่ปีกมดลูกด้านซ้ายเนาะทุกคน ถามว่าใหญ่ไหมหมอบอกว่าใหญ่อยู่นะ <laughs> ก็เลยจะต้องกลับไทยเพื่อที่จะไปผ่านะคะ ตอนนี้ก็ ทนได้ก็ต้องทนไปก่อนนะทุกคน เพราะว่า นั่นแหละ เพราะว่าไม่มีตังค์นะคะ ปัญหาเดียวเลย ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้นะ ไม่กลับหรอกไทยอ่ะ ย้ายประเทศดีกว่าทุกคน จริงๆอะอยากไปทั้งลอนดอน อยากไปทั้ง เฮ้ย แบบว่าทำไมชีวิตแบบ ไปทุกที่เลยอะ ถามว่ามันสนุกไหมทุกคน ถ้ามองให้มันเป็นเรื่องสนุก หรือว่ามองให้มันเป็นอะไรที่แบบเหมือนการเดินทางที่แบบ ว้าว ฉันต้องเจออะไรมั่งนะ ไปเจอข้างหน้าเลยดีกว่า อะไรเงี้ย แบบนี้มันสนุกนะทุกคน เรากำลังหลงทางอยู่นะคะ ไม่ได้หมายถึงว่าหลงทางในแอฟริกา หมายถึงหลงทางในชีวิตตัวเองอยู่นะคะ ซึ่งไม่รู้จะไปทางไหน ซึ่งไม่รู้จะเลือกทางไหน ซึ่งไม่รู้จะทำอะไรต่อ คือถ้ากลับไทยไปก็คือต้องเริ่มต้นใหม่อีก ต้องนับหนึ่งใหม่อีก อะไรเงี้ย คือมันไม่ง่ายเลยนะทุกคนกับการที่ต้องมานับหนึ่งซ้ำๆๆๆๆหลายๆรอบ คือชีวิตเรา <laughs> มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะมีความสุขนะ ถามว่าไหมมีความสุขขนาดไหมก็มันไม่ได้ขนาดนั้น แต่ถ้าจะให้คิดว่ามันมีแต่ความทุกข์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 อย่างเดียวอ่ะ มันก็บั่นทอนชีวิตเฉยๆอะถูกปะ งั้นเราก็ต้องมีความสุขแล้วก็สนุกกับมันดิ ไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้น ไม่ว่าจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย เราไม่คิดจะกระโดดตึก10ชั้นเพื่อที่จะไปตายแน่นอนกับอีแค่แบบ เฮ้ย กูไม่มีเงินว่ะ กูไม่รู้จะไปทางไหนต่อ กูไม่มีอะไรเงี้ย ทุกคน ชีวิตมันไม่ง่ายอยู่แล้วอะ ตั้งแต่ลืมตาขึ้นมาดูโลกก็ไม่ง่ายแล้ว กว่าจะโตมาได้ขนาดเนี้ยเนาะ ใช่ไหม ให้มันโดดตึก10ชั้นตายดิบ้าเหรอ บ้าเหรอ นั่นแหละ เราก็เลยรู้สึกแค่ว่าชีวิตตอนนี้นะคะ เป็นช่วงที่สับสน ถามว่าเครียดไหม เครียดมากๆเลยนะทุกคน เครียดนะ เครียดหลายเรื่องอะ เราแบบว่าก็ไม่รู้จะบอกยังไงอะ แต่ว่า ก็เครียดอยู่นะ แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันก็ผ่านไป เดี๋ยวมันก็มีทางออกอะ ทุกอย่างมีทางออกแหละ แต่ว่า บางทีช่วงที่มันเครียดๆ มันก็อยากจะหนีปัญหานะเนาะทุกคน อยากจะแบบ เฮ้ย อะไรประมาณนั้นนะ <laughs> แต่ว่าไม่ได้อยากจะแบบว่าหนีปัญหาแบบว่ากระโดดตึก10ชั้นนะทุกคน แต่ว่าหนีปัญหาก็คืออยากอยู่เงียบๆคนเดียว อยากอยู่แบบ ไม่ต้องคิดอะไรได้ไหมวันหนึ่งอะไรเงี้ย วันหนึ่งคือกูไม่อยากคิดอะไร บางทีก็แบบรู้สึกไม่อยากตื่นนอนเลยอะไรเงี้ย แต่ก็ต้องตื่น เพราะว่าถ้าเกิดเอาแต่นอนจมอยู่อย่างนั้นมันก็อยู่อย่างนั้นนะทุกคน มันก็จะไม่เดินหน้าไปหน้าไปหน้ามาหลังสักทีอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็ เราจะมาคุยกับทุกคนแบบหน้าสดมากๆเลยแล้วเนี่ย แต่ไม่เป็นไรทุกคนจะได้รู้ว่าอ๋อ เรานั่นแหละค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่กาน่านะคะทุกคนหลายๆคนคงจะฟังมานานๆนานๆแล้วฟังมาแบบจากที่เราบ่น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 ก็อาจจะฟังมานานแล้วนะคะแล้วตอนนี้เราอยู่ที่ประเทศกาน่านะคะทุกคนถ้าทุกคนอยากจะเห็นคลิปอะไรของประเทศนี้หรืออยากจะให้เราเล่าอะไรให้ฟังเกี่ยวกับประเทศนี้ทุกคน คอมเมนต์มาได้เลยนะแล้วก็ถ้าทุกคนอยากจะ เป็นกำลังใจให้เราทุกคนก็แค่กดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ แล้วก็ติดตาม Instagram ของเราได้เลยนะคะทุกคน shira_biiii ค่ะ ที่เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะก็นั่นแหละนะคะ หลายๆคนอาจจะเลิกติดตามเราไปเพราะว่า เราไม่ได้อยู่ญี่ปุ่นแล้วเราไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับญี่ปุ่นแล้วเราไม่ได้อะไรเกี่ยวกับญี่ปุ่นแล้วนะคะหลายๆคนก็อาจจะแบบเลิกติดตามไปอะไรประมาณนั้นก็ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณที่เคยติดตามนะคะแล้วก็ขอบคุณคนที่ยังอยู่นะคะแล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้เราตลอดเวลานะคะ แล้วก็ช่วงนี้ เรา โสดนะคะไม่มีใคร โปรโมทไหมคะ แค่ทำให้มันตลกเฉยๆตอนนี้คือแค่ลำพังชีวิตตัวเองก็จะไม่รอดแล้วจะให้ไปมีใครก็คงไม่ไหวจริงๆล้อเล่นแล้วก็ นั่นแหละนะคะไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ เฮ้ยเราอาจจะพูดไม่รู้เรื่องก็ได้นะทุกคนแต่ขนาดนี้เราก็อาจจะรู้เรื่องนะแต่ก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะคะเราอาจจะพูดเร็วไปหน่อยก็ ขอโทษด้วยนะคะถามว่าภาษาญี่ปุ่นลืมหรือยังก็ค่อนข้างจะไปทางลืมเรื่องนิดนึงนะคะภาษาอังกฤษก็ค่อนข้างจะเรื่องนิดนึงสรุปแล้วทุกวันนี้นี่พูดภาษาทุกภาษารวมกันนะทุกคนบางทีก็พูดภาษาไทยบางทีก็ภาษาอังกฤษบางทีก็ภาษาญี่ปุ่น <laughs> ตลก ตลก ติดตามไปด้วย <laughs> บ๊ายบาย